นายกบอกถึงสามร้อยยี่สิบเสียงเลยนะแต่เราก็เอ๊ะนับดูแล้วพรรคร่วมเนี่ยสามร้อยสิบสี่นะ
ครับ อืม
นี่จะมีใครมาเติมอีกหกคนหรือเปล่าเห็นว่ามีคนโดนขับออกจากพรรคนี่จะไปอยู่รัฐบาลไหมอันนี้ตั้งข้อสังเกตนะโอกาสในการผ่านพรบแน่นอนรัฐบาลเสียงข้างมากเด็ดขาดอยู่แล้วนะฮะเกินสามร้อยคนแบบนี้โอกาสที่จะผ่านในชั้นสภาสสเนี่ยมันเป็นไปได้อยู่แล้วแหละ
อืม ครับ อืม อืม
มีโอกาสสูงที่จะผ่านได้นับรวมเสียงพรรคร่วมตอนนี้สามร้อยสิบสี่เสียงจำนวนเสียงโหวตพรบกู้เงินจากสามร้อยสิบสี่เสียงเนี่ยเรียกได้ว่าผ่านสี่วาระรวดก็ยังทำได้เลยไม่ต้องลุ้นแต่ที่มันต้องทำการบ้านก็คือว่าจะหาเหตุผลอะไรมาอธิบาย
อืม
กับฝ่ายค้านที่ตั้งป้อมโจมตีอยู่ตอนนี้และแน่นอนครับเป็นโอกาสในการชำแหละนโยบายนี้เพื่อให้เห็นว่าไม่ชอบธรรมเรื่องที่สองที่ต้องฝากคือสวนะฮะสวหลายคนเลยคุณคำนูนคุณสมชายนะฮะออกมาไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ Digital Wallet นะครับแต่สวนี่ก็ต้องรอสัญญาณเหมือนกันเอ๊ะจะมีสัญญาณจากบิ๊กปอคนใดคนหนึ่งไหมถ้าเกิดบิ๊กปอหนึ่งคนซึ่งอกหักแล้วไปร่วมงานกฐินอยู่ตอนนี้อยากจะเข้าร่วมในสนามนี้ด้วยล่ะ
อืม อืม
แล้วดึงสวไม่ให้ร่วมโหวตเนี่ยอันนี้ก็เป็นโจทย์ยากของรัฐบาลเหมือนกันนะ
ครับ ทีนี้ถ้ามองในมุมอสสของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยก็วิเคราะห์กันเพิ่มเติมว่าน่าจะเหนียวแน่นในเรื่องของอาให้ผ่านพรบกู้เงินที่ว่ามันมีเหตุผลรับรองอยู่เพราะอะไร คือเหตุผลสำคัญที่ สามร้อยสิบสี่ เสียงต้องร่วมกันฝ่าด่านไปให้ได้ เพราะว่าผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาครับบ่งบอกได้ว่าก้าวไกลคือพรรคการเมืองที่เขาได้ความนิยมลำดับหนึ่งโดยที่ไม่ต้องอาศัยฐานเสียงไม่ต้องอิงกับบ้านใหญ่ไม่ต้องใช้กระสุนใช้กระแสก็ชนะการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้น้อยมากครับที่พรรคร่วมรัฐบาลจะแตกหักกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเพราะต่างต้องรักษาสถานะของพรรคร่วมกันเอาไว้ให้เหนียวแน่น หากต้องขัดแย้งกันจนไปต่อไม่ได้เดี๋ยวผลเสียมันจะตกอยู่ที่พรรคร่วมรัฐบาลเองนะครับเพราะฉะนั้นการรวมพลังของพรรคร่วมให้ผ่านร่างพรบกู้เงินเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นต้องไม่ลืมว่ากว่าจะตั้งรัฐบาลร่วมกันได้เนี่ยโอ้โหในช่วงที่ผ่านมาเขาก็เจอกระแสต่อต้านอย่างหนักนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องรักษาอำนาจให้ได้ยาวนานมากที่สุดกับอีกหนึ่งเหตุผลครับพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยต้องจับมือกันให้แน่นก็คือเรื่องของกระสุนปฏิเสธไม่ได้ว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาหลายพรรคการเมืองใช้กระสุนไปไม่น้อยนะครับมันสะเทือนการเงินการคลังของพรรคจึงจำเป็นต้องอยู่ร่วมรัฐบาลกันต่อไปเพื่อเก็บกระสุนไปสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าขณะที่บางพรรคเองก็จำเป็นต้องกระตุ้นกระแสของตนเองให้กลับมาอยู่ในจุดสูงสุดเช่นเดียวกันโดยสองเดือนกว่าที่ผ่านมานอกจากกระแสยังไม่กระเตื้องแล้วโหก็มองกันว่าเอ๊ะติดลบอีกหรือเปล่า
ครับ
ดังนั้นก็เลยมองกันว่านี่มันไม่ใช่เวลาครับที่พรรคร่วมรัฐบาลจะมาแตกแยกหรือว่าขัดแย้งกันเอง
เออดูแล้วสองเหตุผลนี้พรรคร่วมน่าจะโหวตให้แหละถ้าจะต้องพิจารณากฎหมายนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยอีกหนึ่งปัจจัยท้าทายคือโครงการนี้ต้องเสร็จในยุคคุณเศรษฐา
ใช่ครับ อืม
เพราะเป็นโครงการที่เหมือนเป็นสายล่อฟ้าเลยเขาจะไม่มีวันส่งต่อไปถึงยุคคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารแน่ๆนะครับเพราะตอนนี้คุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคอย่างเป็นทางการ เรียกว่าเป็นกล่องดวงใจเลยแหละถ้าเกิดมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับโครงการนี้แล้วมีความเสี่ยงส่งไปถึงคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่เป็นผลดีแน่ๆเพราะคนของเพื่อไทยมีบทเรียนแล้วตั้งแต่ยุคคุณทักษิณและยุคคุณยิ่งลักษณ์ต้องถูกขจัดไปไม่ให้เป็นภัยต่อคุณอุ๊งอิ๊งนั่นเอง